ทีนี้ เราก็จะมาถึงเป็นชาววันอังคารนะครับชาววันอังคารนะครับไหนทางทีมงานลองดูซิว่าชาววันอังคารมีคำถามอะไรยังไงบ้างนะเราลองมาดูกันชาววันอังคารนะครับตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะคุณอ้นนะครับตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะตัวแทนของวันอังคารสื่อมาที่มือผมนะครับชาววันอังคารดูซิว่าตลอดทั้งเดือนตุลาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างตั้งจิตไปพร้อมกันครับ ชาววันอังคารนะครับมาสื่อมาที่มือผม
ครับ
มาครับอาจารย์ ตอนนี้เราชาววันอังคารแล้วอาจารย์โอเค
วันอังคารประจำเดือนตุลาคมนะ
ประจำเดือนตุลาคมนี้นะครับ
ดูซิว่าเดี๋ยวจะมาอีกเหมือนเดิมไหม
<laughs> เรามาดูกันนะครับชาววันอังคารนะครับ
<laughs> ครับ ถ้ามาอีกเนี่ยผมจะเอาไพ่ชุดนี้ไปบูชาแล้วนะ ฮะ แหมเหมือนรู้นะไม่ยอมมาให้ดูแล้วนะครับ
เหมือนรู้คำตอบอยู่แล้วยังไงก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วอาจารย์
เหมือนรู้คำตอบ ครับ
ชาววันอังคารนะครับ ช่วงเนี้ย ไพ่ The Magician ขึ้นเลย The Magician ความหมายคือเป็นไพ่คนที่มีความสามารถคุณเป็นคนที่มีความสามารถปรับเปลี่ยนอาชีพปรับเปลี่ยนงาน
อืม ถึงไม่เคยทำมาก่อน
เดือนตุลาไงอาจารย์
อ๋อ
คุณต้องโยกย้ายหรือต้องเปลี่ยนงาน
อ๋อ
ตำแหน่ง ค
ตัวแทนของการเปลี่ยน
ุณไม่ต้องกลัวคุณเป็นคนมีความสามารถปรับเปลี่ยนได้เช่นคุณไม่เคยทำ
ครับ
บัญชีเลยคุณก็ไปเรียนรู้มา
ครับ
คุณก็ทำได้
อ่า
ฉะนั้นคือชาววันอังคารนะครับคุณไม่ต้องกลัวการเปลี่ยนแปลงผมบอกเลยว่าคุณจะทำได้
ใบนี้มาแทนการเปลี่ยนแปลงแล้วไงเพราะว่าเปลี่ยนยังไงก็ทำร้ายเขาไม่ได้
ถูกต้อง
อ่า
แล้วไพ่ Three of Wands นะครับความหมายคือ คุณมีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ ลงทุนตั้งแต่2คน
ครับ
ขึ้นไป ใช้คำนี้ได้นะครับลงทุนตั้งแต่2คนขึ้นไปเริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือเดินทางไปต่างประเทศได้
อื
ใช้คำนี้นะครับสำหรับชาววันอังคารนะครับอาจจะทำโปรเจกต์ธุรกิจออนไลน์นำเข้าส่งออก
ม ครับ ครับ
หรือคำว่าต่างประเทศเพราะตอนนี้ประเทศต่างๆก็เริ่มเปิดแล้วมันอาจจะมีการนำเข้าส่งออกกัน
ผมไม่กังวลอะไรเลยเพราะเขามี Magician
เพราะเขามีความสามารถ
ยังไงเขาก็ทำได้เนาะ
คุณทำได้ไปเลยนะผมบอกนะชาววันอังคารนะไม่ว่าคุณจะทำงานหรืออะไรแล้วก็ตามในช่วงนี้คุณทำไปเลยไม่ต้องคิดมาก
ครับ
นะครับคุณอ้นกำลังลุ้นๆนะครับคุณอ้นนะไม่ต้องกังวลนะคุณคิดจะทำอะไรคุณทำเลยเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือน
อืม <laughs>
ของคุณโดยเฉพาะเลย
นี่คำนี้ออกมาแล้วนะครับเดือนนี้เป็นเดือนของคุณครับคุณอ้นครับ
ของคุณอ้นนะ
ครับครับ
ช่วงนี้คุณอ้นอ่ะมีเรื่องบางเรื่องอาจจะต้องฝืนความรู้สึกแต่ก็ต้องทำต่ออย่างเช่น
ครับ
เราไปทำงานหรือทำโปรเจกต์อะไรรู้สึกบางอันเราไม่ happy
อ่า
แต่เราก็ต้องทำต่อ
ครับ
ใช้คำคำนี้แต่เหมือนว่าฝืนความรู้สึกแต่ก็ต้องทำ
เส้นทางไปเชียงใหม่อาจารย์ มันมีหลุมอยู่ข้างหน้านะ ถ้ามันไม่ข้ามหลุมนี้ก็ไม่ถึงเชียงใหม่มันก็ต้องไปอะครับ
ถูกต้อง ฉะนั้นคือคุณทำไปเลยอาจจะฝืนความรู้สึกแต่ก็ทำไปแล้วมันก็จะดีนะครับ
มันเป็นเส้นทางนะครับมันเป็นเส้นทาง
ชาววันอังคารช่วงนี้ไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่เดี๋ยวต้องออกไปไหนไปละต้องเดินทางต้องไปนั่นไปนี่ตลอดคุณจะไม่อยู่นิ่งกับที่เลยชาววันอังคารจะต้องลุยต้องทำนั่นทำนี่ตลอดนะครับจะต้องแบบว่าต้องลุยต้องสู้นะครับ
อืม
ผมถึงบอกนะคุณอ้นไม่ต้องเครียดนะคุณอ้นจะมีโครงการอะไรใหม่เริ่มต้นใหม่เดี๋ยวมันจะได้มานะครับ
อืม อยู่บ้านมา2 เดือนแล้วออกไปข้างนอกดีกว่า
ตำแหน่งคนรักผมบอกเลย
ครับ
คนโสดก็จะมีโอกาสได้เจอคนรัก
อืม
คนที่จะแต่งคนที่มีคนรักแล้วมีสิทธิ์ที่แต่งงานได้หรือคนที่มีคู่อยู่แล้วก็เรื่องการตั้งครรภ์
มีลูกด้วยอ่า
เอาง่ายๆว่าตุลาคมเป็นฤกษ์งามยามดีสำหรับชาววันอังคาร ไม่ว่าเรื่องของคนเรื่องคนรักนะโดยเฉพาะเลยถ้าคุณจะมีรักใหม่คุณกำลังศึกษาใครคุณจะสมหวัง
ครับ
แต่ถ้าคุณมีคนรักอยู่แล้วนะครับไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามคุณจะสมหวังจะมีข่าวดีแน่ๆผมใช้คำนี้เลยนะ
ครับ
เดือนตุลาแต่ปัญหาของชาววันอังคารเนี่ย
นี่สิ
ปัญหาผมนะผมพูดโดยรวมแล้วกันปัญหานั้นว่าธุรกิจการงานหรือการเงิน คุณน่ะเป็นคนที่ปัญหาตอนนี้เจอหนักหน่วงมาก
ครับ
ถ้าผู้ชายจับได้ที่ผมเคยบอกเหนื่อยแล้ว
ถ้าผู้ชายจับได้แปลว่าอะไร
เหนื่อย
เหนื่อย
เจ้าดวง ชะตาถ้าเป็นผู้ชายนะคะ
อ่า
สำหรับชาววันอังคารคือจะเหนื่อย
อ่า
แต่ถ้าเจ้าดวงชะตาเป็นผู้หญิงเหนื่อยกว่าผู้ชายมากกว่า2 เท่าคุณอ้นเหนื่อยหน่อยช่วงนี้
นี่ไงคุณ ไม่ใช่คุณแอปเปิลเขาก็เหนื่อย
ไหน คุณแอปเปิลใช่ไหม
คุณแอปเปิลเนี่ยแฟนเขาว่าเป็นของวันอังคาร
อ๋อ
ผู้ชายเหนื่อยแล้ว แต่ว่าแฟนเขาอะเป็นผู้หญิงเกิดวันพุธเนี่ยแต่เขามีแฟนเป็นคนวันอังคารเลยเหนื่อยกว่า
เหนื่อย ถูกครับถูก
โอ้ตรงจริงๆนะฮะครับ
เหนื่อย ปัญหาจะแก้ได้ทุกๆอย่างนะ
นี่
อาจจะช้าหน่อยให้อดทน
ครับ
อะไรที่คุณกำลังรอนะ อะไรที่คุณกำลังรอนะ ปัญหาเดี๋ยวมันจะแก้ได้ ผมบอกเลยมันอาจจะช้า นะครับ สิ่งที่คุณคิดตลอดเวลา สำหรับบางท่านนะ คิดเกี่ยวกับเรื่องพ่อ
ครับ
ไพ่ The Emperor นะเกี่ยวกับเรื่องของคุณพ่อเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเกี่ยวกับเรื่องของคนรักแล้วก็ได้ The Emperor หรือ
ครับ
เรื่องของหัวหน้าเจ้าของกิจการหรือเจ้าดวงชะตาคิดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจก็สามารถจะเป็นได้เพราะ The Emperor คือความหมายคือเป็นไพ่ที่ดีที่สุดสำหรับผู้ชายเลยการงานหรือว่าเป็นหมายถึงความเป็นพ่อเป็นสามีเจ้าของกิจการ
อืม ครับ
ใช้คำนี้และที่สำคัญ
ก็มียังไงก็มีผู้ใหญ่คอยดูแลเนาะ
แน่นอน
เออครับ
และที่สำคัญนะชาววันอังคารนะครับมีเกณฑ์จะเริ่มต้นอะไรใหม่โปรเจกต์ใหม่ เริ่มงานใหม่ เริ่มธุรกิจใหม่ และที่สำคัญเดี๋ยวซูมนะครับ เห็นรูปโลกไหมเอ่ย การเดินทางไปต่างประเทศ อาจจะดีลงานต่างชาติหรือนำเข้าส่งออก หรือคุณจะเดินทางไปต่างประเทศเองก็อาจจะเป็นได้ตุลาคมนี้ ผมใช้คำนี้เลย นะครับ อันนี้คร่าวๆวันอังคารเนี่ยถือว่าโดยรวมก็ถือว่าดีนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเสียหายนะ
คือเป็นเดือนของคุณเลยนะ ชาววันอังคารผมบอกให้ละกันตุลาคมนะ เป็นเดือนของคุณมีปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้ นะครับ เรื่องคนรักคนโสดก็มีโอกาส จะสมหวัง
ผมสนใจตรงนี้
เริ่มต้
เริ่มต้นการเริ่มต้นในเดือนตุลาเนี่ย
นงานใหม่
ผมว่าคนทั่วไปจะเริ่มต้นในเดือนนี้กันเยอะ
ครับ
นะครับเขาจะเริ่มต้นแล้วไปได้ดีไหมอาจารย์
อ่ะได้สิ่งแรก
เนาะนะนี่คือเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งเนี่ย ผมดูแล้วเขาไม่มีปัญหาอะไรเลย นะครับ
อีกเรื่องหนึ่ง
เอาดูไหนมันรักมันดีอ่ะดูให้มันดีไปเลยไหม
อ่ะ
หรือว่าจะไปดูโชคลาภดีอาจารย์
ได้อาจารย์ เอาโชคลาภดีกว่าเพราะว่า
นะ
เรื่องของวันอังคารค่อนข้างดีงั้นเอาหลักๆนะครับคือเรื่องโครงการที่คุณจะทำไม่ว่าจะอะไรก็ตามงานใหม่หรือโปรเจกต์ใหม่มันจะดีไหม สองเรื่องโชคลาภคุณจะเข้าไหมแต่ชาววันจันทร์อ่ะโชคลาภเข้า
เมื่อกี้เห็นไปแล้วมาแล้ว Eight of Cup
นั่นแหละคือ ถ้าใครได้ไพ่ไปนั้นผมบอกเลยว่ามีเกณฑ์จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่สูง
ผมจะไปซื้อใบหนึ่งมาแล้วนะเนี่ย
โอ้โหเหรอครับอาจารย์
เอาไปเก็บไว้ที่บ้าน
โอเคครับอาจารย์
นะฮะ
ดีครับอาจารย์สื่อมาที่มือผมนะครับอ่ะ
นะครับอ่ะ คนเกิดวันอังคารนะครับ ตอนนี้ดร.เทมกำลังจะเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ว่าในการเริ่มต้นธุรกิจใหม่เนี้ย จะประสบความสำเร็จประสบปัญหาหรือมีเรื่องอะไรต้องกังวลใจอะไรอย่างไรนะครับสื่อช่วยกันสื่อมือกันสื่อมาที่มือดร.เทมนะครับ
ได้ครับ
ในการเจาะลึกที่เราจะเลือกทั้งหมด7ใบนะครับดร.เทมเลือกแล้วนะครับ สื่อกันนะฮะครับ7ใบแล้วครับ มาดูกันนะครับว่าแนวทางในการดำเนินธุรกิจของคนเกิดวันอังคารประจำเดือนตุลาคมนะครับไพ่ของดร.เทมให้ไว้อย่างไร
ดีหมดเลยอาจารย์
โอ้โหทำไมเกิดมาดวงดีขนาดนี้คนเกิดวันอังคาร
วันอังคารนี้ดีทุกเรื่องจริงอ่ะ
นะขออภัยที่อุทานนะครับแต่ว่าอิจฉาเล็กน้อย นะครับ
ไม่ว่าจะราศีไหนชาววันอังคารเดือนตุลายังไงคุณก็ปังผมขอยืนยันเลยเพราะไพ่เปิดมาแบบ แก้ได้ทุกอย่างอาจารย์แก้ได้หมดเลย
ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆ
อ่ะนะเอา step แรกก่อนคุณกังวลใจว่าคุณจะเริ่มอะไร คุณจะเริ่มงานอะไรคุณกำลังคิด คุณจะทำงานอะไรคือคุณกำลังคิดนะครับคุณคิดทุกๆอย่างนะครับว่าเอ๊ะจะเริ่มอะไรยังไงจะเริ่มยังไงดีคิดไม่ตกเริ่มธุรกิจเรื่องการงานยังไง
ครับ
ไพ่ใบนี้ก็อาจจะแบบว่าคิดหนักกังวลใจหรือทำงานอยู่แล้วมีคนอิจฉาริษยาไม่ต้องไปสนใจ
อ่า
ใครอิจฉาริษยาไม่ต้องไปสนใจเรายิ่งต้องทำเราต้องทำ
ยังไงเราก็ magician นะเราเป็น magician
ถูกต้องเป็นคนฉลาด แล้วไพ่ใบนี้นะอาจจะมีผู้ชายคนนี้ที่ผมบอกอาจารย์จำได้ไหมเป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นแต่แก้ปัญหาตัวเองไม่ค่อยได้เป็นคนที่มีแฟนแล้วก็ได้หรือเป็นคนที่ผ่านการหย่าร้างมาแล้วแล้วก็ได้
ครับ อ่า
อาจจะเป็นคนช่วยจุดประกายหรือช่วย support ในการที่คุณจะเริ่มโครงการใหม่หรือว่าเป็นหุ้นส่วนหรือตัวของคุณเองก็ได้ที่จะทำอะไรใหม่ถูกต้องนะครับ
หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ครับ
ไม่ต้องห่วงเลยไพ่ใบนี้ไม่ว่าคุณจะลงทุนอะไรก็ตามนะครับไพ่ Nine of the Pentacle ไพ่ใบนี้นะผมขออธิบายก่อนความหมายคือ หวังผลกำไรหวังลงทุนอะไรก็ตามหวังผลกำไรมหาศาลเช่นคุณลงทุนอย่างนี้คุณไม่ได้หวังผล10บาทหรือ 20บาท
อืม อ่า
คุณหวังผลกำไรมหาศาลเลยนะครับไม่ว่าคุณต้องได้ยอดใหญ่ต้องย้ายอะไรอย่างนี้
ครับ การวางเป้ามันต้องวางให้ใหญ่เนาะครับ
แล้วไพ่ใบนี้คือคุณเป็นคนตั้งความหวังไว้สูงไม่ว่าโปรเจกต์หรือว่างานอะไรแล้วก็ตามนะ Four of Cups เนี่ยความหมายคือคุณนะไพ่ ใบนี้นะ มันเป็นความหมายว่าคุณเป็นคนคาดหวังสูงในเรื่องของความรัก การงานและการเงินคุณมีมาตรฐานสูงเช่นคุณคาดหวังว่ายอดหรือสิ่งที่คุณจะทำธุรกิจนั้นหรือเริ่มโครงการนั้นน่ะจะได้แบบว่าสมมติว่า
อืม
สัก10ล้านสมมติ
ครับ
คุณอาจจะได้ประมาณสัก6ล้านหรือ7ล้านแต่ถามว่าได้ไหมได้
อย่างนั้นไม่ผิดแล้วล่ะอาจารย์ เราควรหวังให้เยอะจริงๆเพราะมันจะได้น้อยกว่าที่เราคิดอ๋อ
ถูกต้อง ถูกต้อง แต่ไพ่ใบนี้มันบอกว่าถามว่าคุณได้ไหมได้แต่ไพ่ใบนี้ผมจะบอกอยู่อย่างว่าไพ่ใบนี้ว่า ใช้คำว่าสิ่งที่รักมักจะไม่ได้สิ่งที่ได้มักจะไม่ได้รับ
อืม
ความหมายคือถ้าความรักเนี่ยคุณอาจจะชอบอีกคนหนึ่ง
แล้วไปได้อีกคน
แต่คุณไปได้อีกคนหนึ่งเพราะอีกคนหนึ่งเขารักคุณมากแต่คุณไปรักคนที่เขาไม่ได้รัก
อ๋อ อ๋อ
ไพ่ใบนี้มันบอกเลยว่าสิ่งที่รักมักจะไม่ได้สิ่งที่ได้มักจะไม่ได้รักแต่ถามว่าได้ไหมได้ ได้เลย
เอาแค่ได้ก็พอแล้วเนอะอ๋อฮะ
ถูกต้อง ยังไม่จบชาววันอังคารนี้ปังของจริง
มันจะดีไปถึงไหน
ไพ่ใบนี้จำได้นะครับทุกคนเนี่ยชาววันอังคารเปิดตอนไพ่รวมก็ยังได้การเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จ
เออ
Three of Cups คุณทำธุรกิจการงานการเงินอะไรช่วงนี้คุณทำไปเลย
Lucky in game Lucky in love นะ
แต่การลงนะคุณก็ต้องดูว่าด้วยว่าในความเป็นจริงเนาะไม่ใช่ว่าจะเชื่อไพ่หมดคุณต้องดูว่าการลงทุนของคุณน่ะ ต้องวางยังไงตลาดมันแนวไหนแล้วลูกค้าอยู่กลุ่มไหนนะครับการที่คุณจะลงทุนหรือทำอะไรคือคุณต้องวางแผนดีๆแต่คุณไม่ต้องกลัวเพราะไพ่ใบนี้ยังไงก็มาย้ำอีกว่า Four of Wands นะครับเนี่ย คือ การเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จ ใช้คำนี้เลย นะครับผมฉะนั้นอ่ะ ผมเอาไพ่คลี่ให้กับ ชาววันอังคารดูเลย
<laughs> ดีเหลือเกิน
อ่ะเดี๋ยวผมนะในกล้องอ่ะ นะครับซูมใกล้ๆเลยนะ ลุย
อะไรจะดีกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับลุยเลย
ลุยครับไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดเยอะชาววันอังคารพร้อมลุยแล้วก็ลุยเลยนะครับผมเดือนนี้เป็นเดือนของคุณนะโอเค
นะครับ นะครับยินดีด้วยนะครับคุณเจนนะฮะคุณได้สามีที่เป็นคนโชคดีที่สุดของเดือนนี้แล้วครับผม
นะยังไงก็ฝากติดตามนะครับอาจารย์ทั้งเพจของผมนะทั้งเพจ
ครับ
Facebook ช่อง YouTube ทั้ง IG นะครับ Dr. Thames Tarot Card เขียนเหมือนกันหมด
แล้วถ้าเกิดคนที่ดูวันอังคารแล้วนะครับอยากรู้ว่าดีไปมากกว่านี้นะฮะอยากจะรู้ว่าจะต้องทำอะไรมากกว่านี้นะครับดูส่วนตัวกับดร.เทมได้นะครับ
ได้ครับเพราะว่าการดูของผมนะ เจอตัวกับไม่เจอตัวไม่ต่างกันผมต้องเป็นคนจับไพ่ต่อให้อาจารย์เจอกับผมเงี้ย
ครับ นั่งกันอยู่ด้วยกันผมก็ยังไม่ได้จับเลยนะฮะครับ
ผมก็ต้องเป็นคนจับ
ครับ
ผมก็ต้องเป็นคนจับไพ่นะครับผมไงฝากติดตามนะครับเพจ Dr. Thames Tarot Card ที่ขึ้นตรงหน้าจอนะครับ TikTok แล้วก็มีนะครับ @drthames เขียนติดกันเลยนะครับผมสะดวกช่องทางไหนก็ติดตามกันได้มีดวงรายสัปดาห์ให้ติดตามทุกสัปดาห์ด้วย
นี่เลย
อันนี้เป็นดวงรายเดือน
นี่เดือนนะนี่เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งครับ
อันนี้เดือน นี้เดือนนะครับแต่ถ้าละเอียดอีกย่อยอีกไปติดตามเพจ IG ช่อง YouTube ผมนะครับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ
ครับ
มีดวงรายสัปดาห์ทุกสัปดาห์ไว้ให้คุณได้จับจ้องเลย
เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับถ้าเกิดดร.เทมว่างกว่านี้
นะครับผม
ดูกันทุกวันไปเลย
โอ้โห คงจะไหวไหมครับอาจารย์ ไม่งั้นทุกคนจะต้องมานั่งรอแต่เช้าเลยนะอาจารย์
<laughs> นะ นะตกลงไม่ต้องไปทำอะไรกันแล้วครับนะมานั่งดูดวงกัน
นะครับ
อ้าว